สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสำหรับมื้อนี้วิถีอีสานเฮากันยังหาอยู่หากินคือเก่าหรอครับโดยมื้อนี้พากันมาหาหนูครับผมครับมากับทีมงานเก่าเฮาครับผมครับเป็นไงพานซักทั้งบุญ
เห็นแล้วครับพอแล้วครับผมนี่
นะครับทั้งพานซักพานปลอมมาครับมื้อนี้
พันความพันกำลัง
เอาเป็นได้พ่อ
ปล่อยแกน้ำตาแล้วครับตอนนี้
เอา
การเด็ดตายยังไง
หูใหญ่ติพ่อคือจังได
พันปลอมใจห้อนครับตอนนี้เพราะว่าหิวเขาท่าน ครับพันปลอมหิวเขาพ่อยังน้อยอยู่ตอนนี้ครับผม
โอ้ยฟ้าจักหน่อยโยนมา
ครับผมนี่คุยไม่ไหมอยู่นี่ เปียวก็มี
มีหูเปียว เบิ่งเลยเพิ่นไหนปล่อยเบิ่งก่อนนะมันแปลวมันทางไหนทางบน แต่ว่าน้ำทางมาคักแล้วมาพ่อ
ทำลำมาหรอดิ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเลยบ่ทางเที่ยวปันนี่อย่างไรติ
ทางเที่ยวสู่ขึ้นเนาะ
ทำทางคนกรีดแล้วครับมื้อนี้
เฮ้ยทางไปทางลาดยางเต็กทางทางลาดยางกับทางอังกฤษอะไรเดียวกันพาสัก
ไปไหนควรออกแถวไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดอันนี้ไปจังหวัดกันครับ
อัดไว้หน่อยเนี่ย
รถไปจังหวัดกันนะ
เบิ่งรถมันออกแยกแผลแยกแพ้วก็ได้โหใส่เนี่ย
อัดไว้
โอ้นั่นก็แม่นเด็กคุณพ่อถา
แม่นแม่นครับเนี่ย
โอ้ออกหลายแผลอยู่ที่นี่แผลมันสามที่แผลบอกพันตักทั้งหมด
หลายเปียวอยู่หลายเปียวอยู่ อัดใส่กันเด้อพันหา
หนูหลายตัวบ่มีแปลวเดียวดิ
อืม
มีหลายหูกันดิ
อาจจะได้หนูคั่วด้วยครับเมื่อนี้ ฟังเว้านี่
หนูหลายตัวต้องมีหลายหู
แต่ว่าส่วนมากช่วงนี้มันมีแต่หนูคั่วนะพ่อเนาะ
ไม่งั้นมันตอนมันห่วมกันแล้ว
มันหนาแรงเนี่ย
อืม มันหนาแรงมันเป็นอยู่อยู่เป็นคั่วติ
มันหนาแรงนี่ว่ามัน ตอนกันอยู่ดิ
เอาเกี่ยวมือกันเหรอปันตาย
อื ม
คือว่ามัน ปรึกษากันนะวันนี้ เขาจะไปหากินใส่สินะคือคือคนนี่ล่ะ
โอ้ปรึกษากัน เออมาอยู่กันเป็นครอบครัวบัดนี้
เป็นครอบครัว
แง่มันนี่ฝันบอกฝันคือคนเถอะเนาะ
มื่อนี้เขาไปตรงไหนตรงไหนมันจะบอกกัน
เออมันอ่านไว้แล้ว
อ่านไปแล้วคือเขาเราเมื่อนี้ไปไปถึงแหน
ปรึกษากัน เออ
ห่วยใส่
เออหรือว่าไปหาเทคคุณโนไซ
เออเออที่ไป
เอ้ ยเหรอ
ขุดหนูหมองไหน
นี่แหละครับ
เขาไปน้ำกัน
เออระบบเดียวกันเลย
นี่ละกัน
แต่ว่าบางเทื่อสิไอ้เว้าให้พี่น้องได้ได้ฟังนำอยู่นี่ครับ
เอาเลยไปไป
ไปจังไหนครับ
ไป
บางเทื่อเอาเดียวกันนี่ยับจากนี่ไปไปหันนี่ก็มันก็มีหนู
เอ็ดกลางนี่
โอ
มันหนูห้ลายครับแถวนี่บางเทื่อนี่บาง
แม่งนี่
บางเรื่องนะครับนะบางยังก่อนบาง
บางตอน
บางตอนนะครับผมบางตอนนี่อาจจะยับไปอยู่หันอยู่หันก็มีอีกนี่ผมได้พอไว้แล้ว
โอ
อยู่อยู่นี่ก็มีครับอยู่หันก็มีอีกนี่
้ คุณนะครับโอ
ครับผม้
นี่แหละครับบรรยากาศน้ำทงไห้ตรงหน้า
มันอยู่อยู่ อยู่ใกล้กันครับผม
ครับห้องหน้ากว้างครับผมสุดหูสุดตาครับตรงหน้าแถวนี้เนาะ
นี่ครับ ตรงหน้ากวางเนี่ย ปลาแถวนี้ก็มีปลาครับผม
โอ้คุณนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับบรรยากาศน้ำทงไห้ตรงหน้า อีสานบ้านเฮาครับผมครับ ถือว่าเป็นตายุตาเศร้าหรอครับผมมื้อนี้
หนูหนูมันหลายว่าเรื่องหนูน่ะนะ
อากาศกำลังดีเนาะพันซักมื้อนี้บ่ฮ้อนปานใด
ครับพอดีครับพอดีว่าเรื่องอากาศนี่
โอ้นี่นะครับพี่น้องครับ
โอ้วัง อาทิตย์ขึ้นมาแล้วที
แม่แน่แน่อย่างละพันซักอันพันถา
ว่า คือหนูผู้ออกมามา
แน่เจ้าเลยแม่พันซักอะไร
ปิดไว้ดีวะเดี๋ยวนี้ เอ้า
ว่าว่าจะมันออกเด้อ
มันแม่นจะบ่หรือตาไร
บอกว่ายัน
สาไล่
บอกว่าปิดแน่นๆวะ
สงสัยอัดน้ำยาหลายบ่จักพันถากันเลย
เอาน้ำยาไปเลยนี่
อืม บอกว่าปิดแน่นๆวะ
กำลังถือบอกว่าพี่น้องอยู่แม่ว่าหันแม่บ่ได้สังเกตดิแต่ว่าพันขามันเห็นอยู่ว่าซั่นว่า
เออ โอ้ ครับ
มันเอาวัดเผือเตะ
มันดันนั่น มันเพียงออกมาแล้วว่างั้นน่ะ
อ่านแน่เอาแล้วห้องไปทั้งบนเบิ้งฟังไงแม่ ฟังเด้อฟังเสียงเด้อพันทักเด้อ
จะโสตะกันเด้อ
เออบ่ได้ยินเสียงมันห้องแล้วจักฮู้ใดเป็นฮู้ใดล่ะ
ฟังเสียง
ไปเที่ยวไปจะล่ามเนาะ
<laughs> มาลำทางมาพ่อทำไมหน้ากับพ่อเสือกงัวเพิ่นครับผม เอาทุกอย่างครับสำหรับพันถาเฮา อันใดมันบ่เป็นทีมกับบ่ทีมเนาะพ่อเนาะ
ฟังเสียงด้วยฟัง
ฟังแตะกอนเบาหลายก็บ่ได้ท่านเพิ่นบ่ได้ยินเสียงหนูครับ
โอ้ยดิโอ้ยได้ยินเสียงอยู่
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงไฟขึ้นเอากันเด้อ
เอาแดงแดงแดงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามันว่าเอาเอายกชุด
อยู่ฮู้ทางใดล่ะ
เอายกสองสามชุดซะ
มาอยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มันตีเราสองชุดเหรอนี่
มันได้ยินเสียงอืออากอยู่
แต่ว่าอยู่ฮู้ใดอยู่แปลวใด
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
มันคืออยู่มอมอทางพี่ผม
มันไม่มันก็หนีควนเนาะ
แถวนี่
โอ้เอาละครับพี่น้องครับตอนนี้
มันจะออกเปียวเนาะ แต่ว่าตอนนี้อัดเปียวไว้อยู่ครับตอนนี้อัดอัดทางนี้ไว้
เอิกอากแล้วครับ อ่านไว้อยู่มั้
ผู้ความ
โอ้
อัดไว้อยู่แต่
ทุกเที่ยวเขาคือใส่หลายสุดแต่เดี๋ยวนี้สองสุดได้ยินเสียงดังไหม
ว่ามัน
โอ้แสดงว่าหนูเอานี่อยู่บ่ค่อยเลิกเด้
แต่มันหลายตัวมัน
ครับ
ห้องดิ
บ่บ่เป็นมองๆเอานี่นี่อยู่บ่ค่อยเลิก
กันหน่อยตัว
อืม
อยู่อยู่แบบนั่นนะมันถึงไว้ควันมันนั่นไว้
พอเปียวมันบ่หลาย หูบ่หลาย
อ๋อทีนี้ก็สามชุดแล้วล่ะนะ
ว่ากันว่าสามสุดมันอยู่บ่ได้ดอก
ครับ
สามสุดบ่มันหน่อยที่ควรน่ะ
อืม
อันนี้สองสุดได้ยินไหม
เอาจักสามสุดนั่นละ
ขอร้องครับขอขอร้องนะขอร้องอย่าไปจกเด้อ
<laughs>
อาจจะพ่องู
ปาน
เลี้ยงตั้งแต่พุ่นโอ้ยแต่โดนๆพุ่นน่ะ
เออปานเมื่อนั่นเด้
ครับ
เมื่อนั่นก็พ่องู โอ
มือนั่นเนี่ยโอ้้ของแท้เต้นใส่คนงับงับ
ครับนี่แหละครับระวังครับการไปหาหนูหาในนะครับเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่มันไปหาไปยังคือกันกับ
ผมไม่เอาอีกแล้ว
เอ่อ เบิ่งกันนะครับเด้อให้ให้เช็คให้ปลอดภัยปลอดหยังครับการที่จกงูจกหยังบางเทื่อกับพ่องูพ่ออะไรมันเคย
บอกให้ผมจงหูผมไม่เอาอีกแล้ว
เอา
มีมาแล้วเนาะครับเนาะอันนี้
เอาเอา
หืม
แม่นแม่นบ่มันได้ยินนำกันบ่หั่นน่ะ
นี่
แมนแมนแมน
เอาละครับบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะปากเด้อ
สองเทียแล้วสองเทียแล้ว
บ่เทียบผมผมบ่ฮู้ดิว่ามันอยู่ฮู้ใดมันหนีไปแล้วดิ
ครับครับฟังนะครับ การฝึกกำลังใส่สมาธิครับค่อยๆครับผม
สองสองเทียแล้ว
ห้องสองเทียห่วย
อยู่เปียวใดแล้วพ่อท้าเบิ้งไป
เป็นห้องว่าสองสามเทียตายที่หนู
สองเทียแล้ว
อยู่เปียวเลยเอาเสียมเอาเปิดออกมึงน่ะจะอัดคักหลายบ่เทียมันตาย
เดี๋ยวค่อย
ให้ มันแล่นออกรถไล่คูโบมันอยู่กลางไงนะปะนี่
อืมวิ่นแล้วล่ะ
ทานถาห้ามจกนะครับ
โอ้ยหมาหมาหมามาสิหมาไหม
ยังว่าหมาพานหมาพาน
โอ้มามาบ้านเดี๋ยวบอกมาบ้านเขาจะมาห้วย
โอ้ย
เอาเอาเอา ไปดอกมีหมาอยู่
เอาลองเปิดออกหน่อยหนึ่งนะ
เปิดออกเปิดออก
แล้วเปิดออกหน่อยหน่อยหน่อย
เออ
ทำแต่มันเรียนออกมาหมด
สองมือรังเทียมมันเอาตะดังออกนี่ตายแล้วไม่แม่บ่ดีหรอกหูน่ะมันเอาดังขึ้นน่ะ
อืม
มันเห็นโอ้โห
เออ
ที่ออกเนี่ยบ่ออกเนี่ยนะ
นั่นละ
เออเออเออ
สองมือเปียวน่ะ
คันเฮาเข้าไปใกล้มันลุกเข้าไปบัด
อืม
มันซองบ่ได้ครับตอนนี้เปิดเปียวมันควรไหล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนหายหน่อยกัน
นี่นะครับการอายุหากินของคนอีสานบ้านเราครับผมครับ
แม่นว่าแล้วงู งูสิงมันมันกัดดังเขาดิ
โอ้ยไต่ร่มมันหายใจเขาบอกหาคนหนู
โอ้ยแต่แต่คนยังจะตายก็เถินหนูเราอยู่ในหันมันจะมาตายไม่อยู่ยังไง
ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว
นะครับนะครับ
คนที่ตายก็หนู
ตายก็ตายยังก็ยัง
อืม
โอ้ปวดนี่ดีดิ
แต่ว่าดังอึกอักอยู่มาพันสัก
ดังดัง
ดังได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่ว่า
อืม
ยินสองเดียวแล้ว
ครับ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 พี่น้องครับ
คือมิดเนาะมึงตายแองแจงเนาะวะ
เนี่ยบัด
บ่ตายหรอก
แต่ว่ายามมันเข่าหู้คือมือเขาไปขุดงูมือนั่นนะมันมันไปลายหู้
นี่ความ
ฮะ
นะ
วันนี้ ปวดบ่ออกดิ
เนี่ย
ทำไมมันดัด
มันก็สิแง่ไว้เนาะ
มันดัดมันจัด หัวไว้ได้ยินไปว่า
มันสิตายแล้ว
แม่มัน
เด็กพุทโธแท้ๆล่ะ
นะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
แม่คนไฟกันไหม
หู้หู้ทางไหนหู้ทางพ่ออันบ่
แม่น
นี่อยู่หู้นั่นนะครับบัดนี้พี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนไฟมันกันก็จะว่ากันไหม
ทางนี้ก็ได้
แม่นแท้ๆมาเนาะ
ถึงสิแง่ได้ ถ้าเขานี่หัวผมว่าอยู่รอบเปียวนี่
สักว่าเถอะเนาะ
ครับ
ทางเปลียวพี่ละ
ลังเทีย
มาลังเกียมันออกมันออกกันมันหัวไฟเด้อของความ
ลังเทียก็ตำออกมาหาผู้อุดไปดิ
อืม
มันบูออกเลยดิ
อยู่นี่ดิ
โอ้โอ้อันตรายครับพี่น้องครับต้องเบิ่งดีๆครับผมครับ นี่นะครับถือว่า เป็นประสบการณ์นะครับเนาะการเพิ่นว่าต้องฟังโลดว่าห้องทางใดอยู่แปลวนั่นนะครับเพิ่นเลยเพิ่นว่า
ไปใส่ปานนี้
แต่ว่าบ่อยู่ไกลแปลวแล้วก็ว่าระวังโลดให้มันแต่ว่ามันออกมาโลดเดี๋ยวนี้
มีคนมีวิธีครับนี่
ไปบ่กี่จัง
นี่แล้ว
นี่ครับผมนี่
ไดมันอยู่แม่ก็ห้องอยู่แล้วเนาะ
เออนั่นเห็นแล้ว
แต่ว่าวันที่บอกฮู้แปลวใดเท่านั้นล่ะเดี๋ยวนี้นะ
เออของฝากมีแล้วของฝากอ่ะ
หูจนห้อนไหม
อ้าว
คืออยู่ได้วะ
ขี่มีซึ่งกลับ
ยันเปียวมันหลายเปียวนะพ่อยันควันบ่เข้าถึง
แม่นบ่
หูหมองมันอยู่น่ะแม่
มันได้วี่ขยันตายหมดเนี่ยบ่แต่มันตายมันเลยดิ
เฮ้ย เออเอาเอาแต่ว่าว่ามั่นใจว่ามันอยู่แล้วเฮาคุณเอาดีกว่า
โอ้นี่นี่เห็นทหารเห็นทหาร
นี่
นั่น
เอาแม่วันนี้พ่อเลี้ยงแม่วันนี้
ปิดปิดไว้นี่ปิดไว้นี่เปียวอ่ะ
เอาเอาเอา
จะบอกได้จะบอกได้
อ๋อเดี๋ยวสักปิดเท่านี้ก็ได้
เอาแล้ว ครับวันนี้ครับมันเป็นไหนพ่อวันนี้มันพ่ออยู่บ่ที่จังได
โอ้โอ้ย มันมันดันขี้ดินลงมาวะ
นี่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 
ฮะ
เนี่ยเราพูดนึงว่าเปิดทางนี้ก็ดำไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยบัดทีเนี้ย
อ๋อเงี้ยมาเงี้ยมา
อันนี้ครับตอนนี้ครับผมครับ
อืม ทีเนี้ยพวกเขาบ้าน
<laughs> มันมีหลายหู
เออ
โว้ยจังมาจากไหนดอก
เออ
พ่องัวพ่อเพิ่นเลยตินะพ่อ โอ้พุ่นนะครับงัวหลายครับ พ่อเพิ่นก็มาเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนํนี่แหละครับชีวิต
เดี๋ยวคนอีกมันหน่อยนะ
แบบ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเราครับหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปครับผม
กันหน่อยๆตัว
มาอ่านถือข้าวถือน้ำมากินน้ำเรียบร้อยติพ่อ
มาพอ
อืมบัดนี้ ครับก็พากันมาหาหนูสิละพ่อพวกไอ้ข้างล่างสิละเฮาก็เด้
อืม หนูมันต้องหลายตัวด้วย
เฮ้ยไปแล้วเอาแม่พันหาโอ้ ใส่ละ
ไอ้ล่ะ แม่ของซื้อไอ้ล่ะ
นั่นละเขาดอนนั่นละคุบรถ
เอ
พอเด้อ
ตีเนาะบาดเนาะ
เอาแม่เอาแม่จับหางจับหาง
ใช่ล่ะใช่ล่ะ
วินควันแล้ววินหมูวินควันวินควันวินควัน
โอ้ยมันมันง้อมอยู่ต้น
มันง้อมควันแล้วโอ้ยนี่แหละครับผมครับ
เกี่ยวมันการมือไม่หันไหม
ของแท้ครับโอ้ยโอ้ตัวใหญ่แท้นี่ โอ้หนูกำลังพอดีเลย
เอาสอง
เอาถุงพานมาถุงพานมา
เอานี่ตัวนี้
โอ้ระวัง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 
กำลังมั่นกัน
อืมกำลังมันเนาะคุณพ่อเนาะ นี่ครับผมครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเราครับผมครับกลับมาที่แหละครับ
บ้านถาคือดังดีแต่น้ำห้อยดีแต่ว่า
โอ้แน่นอนขนาด
รุ่นนี้เราค่อยมักอ่ะ
ว้าย
กำลังออมกำลังออมเนาะคุณพ่อเนาะ
บาดบาดเลยดินี่นั่นเออเอามา
โอ้เดี๋ยวครับได้มาแต้มหนึงนะครับเมื่อนี้ โอ้หมาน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  มันเบิดไปคุณพ่อเบิ่งเลยเด้อทำผลเด้อทำงานสัก
บางอีกเด้อบางอีกเด้อ
หูบ่ใหญ่ปานไหนมันสิมีหลายตัวเด็กแต่ว่าก็หลายหูดิแต่ว่าขวย
แต่มันห้องอยู่แม่มันห้องอีกอีกอยู่ไปกะสิลึกตัวเดียวนี่บ่
ยังไงให้ออกมางั้นน่ะ
เอ้ย บ่มือพ่อคนงูครับเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งูเหลือมอ้อ
จะบอก
แล้ว
ยังไง น้องสอนทางนี้บ้าน
โอ้จับ
โอ้ยของเมื่อวานหนูออก
โอ้เหม็นหนูเหม็นหนู
ใจหมดเลย
มันต้องอยู่อยู่ละกินแห้งมันนี่
แง่หมดเลยว่า
ตามกิน
วางสิน้องบ่ได้เนาะ จามกินแห้งครับว่าซั่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอบไม่แย่กัน โอ้นี่ตัวนึงอ่ะ
เฮ้อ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 
ไม่มีมีอยู่ดีแล้วนี่
ทั้งที่เราเนี่ย
มีอยู่ดีแล้ว
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ว่าซั่นว่า ห่วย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 แม่หนูหนูคั่วบ่เนาะบ่ได้เนาะ
ออกทางพญาแล้วเนาะบาดเนี่ย
<laughs>
กระบวนเพียงที่เขาละ
ครับมันบ่หนีไปน้องพ่อเนาะ มันบินคนกับพ่อตายแล้วหนูนั่นน่ะ
ดีๆเอาดีๆ
เบิดไปกับลายชุดแล้วเนาะ
แล้วคนก็จนดังเฮือมเนาะ
ดังข่อยพวกแบบบ่เลยตัวนี้โอ้ผมต้นหนู
เอาแนมแนมแนมนั่นเงี้ยนี่
นี่นะครับผมครับก็ถือว่าเป็นการหาอยู่หากินแบบสูงขนาดครับผมครับสำหรับวิถีอีสานเฮาก็หาอยู่หาสิ่งที่แหละครับหาอยู่หากินทั้งสิ้นแหละครับเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเฮา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปน้ำครับผมครับเนี่ยครับบรรยากาศการหาอยู่หากินครับผม
เนี่ยถือนี่
นี่วะ
คนกูบ่
หาเออถ่ายทั้งพุทธอันพ่อใหญ่นี่แง่ออกไปเนาะ
เออ
ต้องไปกดมันมันก็บอกตัว อย่ามาเข้าไปหูอื่นน่ะพานสัก
มันก็ตื่นตัวไปดิ
เออ
จะเห็นบ่เดี๋ยวนี้
หมอเลยมันเข้าไปอีกแล้วไหม
เนี่ย เข้าหูได้อีกเนาะบัดนี้เนาะ
ถ้าคุบเลย
มันตื่น
โอ้ยไม่คือสอดที่แล้ว เรียกว่าหูคด
เห็นตัวอยู่มั้ย
เห็นแต่ทางพ่อใหญ่ปลอมนี่ละ
มันลึกเข้าไปหรือเปล่า
แล้วไปทางไหนอีกหูมันน่ะนะ เนี่ย
ตรงมาข้างนี้ ว่ามันสอดที่แล้ว ยกมันตัว
ครับผมก็ยัง รุ่นกันอยู่ครับก็ยังลื่นลัดอยู่ครับผมก็จะว่าบ่เห็นได้เห็นครับบัดนี้เงียบเลยบัดนี้ เงียบปิดเลยครับบัดนี้
มันไปทางนั้นบ่แม่นติหู
มันมีหลายหูเลย
คุณไปหาท่านท้าเพิ่น
เนี่ย
โอ้ตัวนึงมันอยู่นี่
ขุดลงกลางข้างหน้าเลยเดี๋ยวนี้
คุณต้องหันเลย
ผมลองเบิ่งเลยทีแล้วเอามันไป บอกว่าเปียวนี่นี่มันเป็นบวกอยู่นี่
มันไปหลายหูเลยไอ้นี่ไหม
ไอ้ห่าน
ไอ้ตัวยุ่งเนี่ย
ไอ้ตัวยุง
ตุ๊บป่องบ่มาบ่จักเลยจะว่ามันไปอยู่หูไหน
อ่าติดปองกับเจ็บขา
โอ้ยถือเขาขาบพอสิทธิ์หมด เขาเชียงหัวแคมเลยวะตุ๊บป่องออกมาเนี่ยว่าขาเลียดซ้ำยางเลยวะ
มันไปแย่งผู้สาวกันบ่
ไปสู่เขาแล้วเขาตัวใหญ่ๆเนาะ เขาก็เตะเขาซะนี่เขาหากเชียงหัววะ
แง่วันไหนเต้มึงยาวันไหนเต้
ยินแต่เสียงว่า เขาฟาดเขาซะนี่
เขาไปสู้เขาตัวตัวยังไงดิเขา
นั่นเรียนสามขาคอเยาะคอเยาะคอเยาะไปทีนี้มันเนี่ย เจ็บร้อยหมดเลย
ยาอยายิงยายาไปสู่เขาวันนี้ดิ
เอิ้นมาบ่เศร้าเนี่ยแม่นตาเบิ่งหน่อยมิด
บ่บ่
บ่ไป
บ่ไปน้ำเลย
เออเอากันนะ อืม ทุบป่องบ่อยู่ก็สิบ่ได้ตีหนูแล้วนี่
อืมยากเลยนี่
โอ้
หากินยากแค่นอนกินนุยเนาะ นี่ครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินก็หาบางสิ่แหล้วครับพอได้อยู่ได้กินไปครับผม
โอ้ยบ่เป็นหนูเลี้ยงไว้เนาะมันเลี้ยงหายาก
อืม บ่แม่นหนูธรรมหนูธรรมชาติก็ต้องหาแบบธรรมชาติคือพ่อว่านั่นแหละ
อืม ได้วันปลาไหลอ่ะ ไหลเลย
ได้อยู่ครับได้อยู่
สองสามตัว
นี่นะครับผมครับการหาอยู่หากินก็หาบางสิ่แหล้วครับ ครับ นะครับบัดนี้ครับ โอ้หายากเติมไม่มาพันสักตัวนี้มันเป็นจังได
ยากยาก
มันก็ว่าได้ยินเสียงเอื้อเอื้อหาได้เต้ตัวเดียวนึงมัน
เนี่ยมันจะออกมานี่ของความ
ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงดีกว่านี้มันสิได้ขุดน้ำสบู่มื้อนี้
บ่บ่
มันมีหัวนึง
มันสิไปทางนี้เด้อนี่
อืม
อืม
มันมีหลายหู้ว่าหู้แว่จักสิแว่ไปใส่แน่หู้เลย
เห็นอยู่หูไปน้ำเจ้านี่เนี่ย
เนี่ยมันติดเด็กขึ้นมานี่
หนูไปทางนี้วะ จังไม่โค้งอยู่นี่
อืม ครับ ครับพี่น้องครับการหาอยู่หากินก็หาจั่งซี้แหละครับ
เห็นมั้งเห็นไหมบ่
เพื่อจะได้ก็ใช้เวลาเหิงเติบแล้วครับตัวนี้
ปาด ไปไกลไปนั่นทีเดียวนี่
บ่
โอ
จัดใส่หูนี่สิ
้
บ่เห็น
หนูจะอยู่หูนี้เนี่ยนะ เห็นบ่นี่ เนี่ยมันเป็นหุ้งส่งอยู่เนี่ย
อืม
ทางที่มันตกเนี่ย
บ่
คุณรัดเข้าไปรถพันตักทั้งพุ่นนะ
มันตอนนี้มันเดี๋ยวเห็นอยู่ ปลายแม่มาเนี่ยมันเดี๋ยวเห็นเบิดที่เอาเนี่ย ถ้าจกกับจกบังแล้วเนาะ
อืม
มันนี่ไปทางพุ่นละทางน้ำพันขาพุ่นละ
อืมโอ้มีหลายหูเลย
แปลวมันแปลวมันจะขึ้นมานี่เนี่ยเบียดพอบ่หน่อยๆนี่แปลวนึงนี่เนี่ย
มันโค้งไปทางนั้นที่หูแล้วเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ย
ครับผมครับตอนนี้กำลังลุ้นกันอยู่ครับพี่น้องครับ
มันสั้นเลยเออมันสั้นจากที่ดีขึ้นมาเนี่ย
จะได้บ่ได้หรอกครับบัดเนี้ย
เอานี่เสียมา
ไปเบิ่งแล้วนี่เดี๋ยวนี้
นี่เสียมา
เบิ่งไปหูข้างนั้นมีบ่นี่
บ่มี
ทางนี้บ่มีดิครับนี่
ไป
โจกมาเบิ่ง
เป็นตาหูจะจ่อๆหนึ่งเนาะ
นี่โจกมากันนะนี่เดี๋ยวเห็นมือกันไปนี่
เออ
เห็นเห็นงูขึ้นมานี่วะยกมาเออ
เออไปทางพุ่น
เนี่ย
เห็นเนี่ย
นั่นมันไปทางพุ่นแล้วครับบัดนี้
นั่นละ ขึ้นมานี่เนี่ย
มา เจะมึงนะ
มันไปทางพุ่นแล้วดิบัดนี้ทางนี้มันบ่มีไหม
อืม เห็นหางเรือลัดอยู่กับเฮียป่ะครับพี่น้องครับบัดนี้
เฮียไปได้ยังไงเดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
ไปทางพุ่น
มันหลบภัยอ่ะ
บ่ได้กินรถเขาเที่ยงเด้อมันนี่ยากหนูขัวเดียวนี่ล่ะ
<laughs> ครับ เอาอยู่เบิดมือครับมื้อนี้
แม่นเขาเลี้ยงเดียวรวด
<laughs>
มันจังบ่เพียงเขาตัว
เออ
อืม
<laughs> กินเที่ยงมันแล้วแรงบ่โลดเนาะคุณพ่อเนาะ
ถ้าพระเพิ่นก็ สันเขาสองขามตัว
เออ
เขาก็สันเขาสองขาตัวตัว
แต่แต่ว่าน้ำยาเขาเขาว่านี่ ขาดได้บ่เนี่ย
เขามือแรงมาละ
เออ
แน่นี่ขาดได้บ่เนี่ย
เมียหอดบ้านมาละ
บ่เศร้ากินได้บ่เนี่ย
เออ เอาได้อยู่
เจ้ากิน เจ้ากินซุมื้อละ
เออ
บ่ได้เรียนกินติ
แม่น
อืม
เออ
มีเต็มซิมอยู่ครับบัดนี้
ไปไหนเนาะเนี่ย
วางเสร็จแล้วครับ
มีเต็มซิมอยู่ครับพี่น้องครับ
เฮ้ยข่อยเบิ่งกันนะ
เออ
อืม ไอ้ตัวยุ่ง
เนียนว้าวงูมันไปทางผุดที่เดี๋ยวนี้
หาอยู่ครับพี่น้องครับบัดนี้เพราะว่ามันนายกับคุณพ่ออ่านพร้อมก็กสิได้มาข้างในแล้วครับบัดนี้
มุนมันล่ะกันนะโอ้
มันยังดอกหน้าแม่เจ้าข่อยดอกเนี่ยเจ้าเนี่ย
เออเอา วันนั้นไม่เซียวกับน้าไม่เซียวตัว
โอ้ยไปสับหัวมันนั่นแหละครับพัน
ว่าอะไรเรียกเราเอายากกว่านี่
โอ้เอายากเดี๋ยวไปหูนี่
เมื่อยแล้วครับพระท่านว่า
เอายาก
ข้าวเที่ยงก็ไม่ได้กินว่าท่านว่าเมื่อยแล้วพ่านก็ได้ อืม
เดี๋ยวจะเฝ้า
นี่เลยเด้
ขอจบอีกทีเนี่ยบอกว่าจะเฝ้าสับ
<laughs>
บ่ถึงปานนั้น
อ่ามานี่ละ
อาศัย
อันนี้ละ
น้ำหูเลยน้ำหูเลย โอ้ ทั้งพี่ก็ก้นจนว่า ขาดเบิดละข้างหน้าก็เลยครับพี่น้องครับบัดนี้
แต่จังได๋มันมองขวดน่ะมันบ่ออกไหม
โอ
ถ้าเอาชุด้ อีกสองชุดนี่คือว่ามันนี่ตายข้างหูครับ
โอ
ถ้ามั้นบ่ออกคือว่าตายข้างหูเลย
ห่วยห่วย
เขาจำเป็นก็ต้องได้
หึหึ
เสียงห้องอยู่เนี่ย
ห้องอยู่มาพ่อ
ยังรู้ห้องนี่
เอาเอาเอา
จุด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 เนี่ย
เออเอาเอาอยู่แถวนี้ละท่านมา
หนูว่ามาไหนมัน
หนูห้อง
หนูว่าจุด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 
เออ อืม
หึหึหึ ซับหัวมันแล้วพ่อ
แย่กันเลยบ่
เดี๋ยวพาทหัวป่ะ นี่ป่ะ
ท่านเห็น
นั่นละจุกมันนะ รอดเลย
กูสอนกันไป
รอดหรือไม่
ตาย เหี่ยวเสียเนาะบ่ ใส่มือโจมือนะ
คือว่าเห็นอยู่เนาะ
เห็นไหม
เห็นหางเห็นหยังอยู่เพิ่นคือจะไปทางไหนเนาะหนูวันนี้นะครับพี่น้องครับรุ่นอยู่ครับผม
โอ้ยจะเฝ้าจงมาได้อ
กูเดี๋ยวจะข้างหน้าขาดเบิดแล้วครับตอนนี้
ผมมีเรื่องความ
อืม ไปจังหวะมันบ่มีมันบ่อยู่
มันจอดแล้วมันจอดแล้ว
มันบ่อยู่หูนี่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งหูนี่กัน
นี่มันสิอยู่ซื่อนี่หนูนี่
จับมือกันด้านหลัง
มีอีกไหม
ต้องมี
มาเบิ่งมาเบิ่งทางนี้มา
นี่ครับคุณพ่อ
ถามเลยก็ว่าบ่มีบ่มีอยู่นี่แม่
คุณพ่อปลอมเทือนเองเลยครับลงมือเองเลยครับวันนี้ พูดแล้วว่าสั้นว่า
ถามไม่เลยมีแต่ว่าบ่มีบ่มี
ครับโอ้โห โคตรจนข้างหน้ามุนเบิดแล้วครับวันนี้พี่น้องครับ ท่านอันนั้นเป็นยังไงครับวันนี้ทั้งพี่เบิ้งดีๆเด้อครับมันมีแปลวออกงูแปลวลอยแปลวลอยอย่างบ่
เดี๋ยวบ่มีครับ
นี่แหละครับผมครับเอาถึงข้างหน้าขาดมุนไปเบิดแล้วครับผมตอนนี้
เนี่ยเนี่ยเห็นหางแล้วเนี่ย
ฮะ
อืมนั่นมา
เอาแล้วบาดนี้ครับ
เอาเดี๋ยวเอาเงี้ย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 มามึงมา เออนี่หางยากเลยแล้วเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
ตัวจีขาดฮะ
ลุกเข้าไปอีกแล้ว
ลองเบิ่งแต่เดียว
เอา โอ้ไม่มีหลายหูได้นี่พ่อ เอาละครับตอนนี้ครับผม
เนี่ยมันตัวกันมีแต่ที่นี้กับที่นี้
ไว้มันอะไรจะเถื่อเนาะ
บ่ได้ยักเกียแล้วมันหนี
มันบ่ได้เพียว่า ว่ากันว่าสิเมียบ้านนะที่ว่าน่ะ
ครับ
โตด้วยแท้เว้ย
นั่นแหละมันเฮียแล้วเนาะมันเงียบกริบเลย
ว่าจะกลับบ้านที่ว่าน่ะ
โอ้แสดงว่ามีหลายหูครับตัวนี้พันถัก
หลายแล้ว
โอ้ซิกแซกครับผม
ว่าน่ะมัน
ไปฮอดพุ่นแล้วบ่นี่มาทางนี้อีกแม่ว่าหันว่ามันบ่มีมันบ่มีหู
มันแยกไว้พุ่นอีก
อื
บ่ได้แท้มันมาขวดเป็นเป็นอันไว้เป็นบางเป็น
ม
อันไว้เป็นอันไว้บางบางบางไว้นะครับ
อืมถ้า
มาเนี่ยพันปอมันเก่งครับตอนนี้ พันปอมัน
ถ้าถ้าถ้าคนบ่เก่งนี่เรียบร้อยเลยใจออกแล้ว
บ่หาบ่เห็นครับหาบ่ได้
เฮียงูไปทางเพีย
หนูแบบ นั่น
อ่า
ไปเราทีเลย
เนี่ยมันโค้งๆกันเนี่ย
อาด
อืม
เนี่ย
งูบ่ธรรมดาแล้วพี่น้อง
น้องอีจุดนี่มันมาเนี่ย
อาดอ่ะเอา
เอา
อืม
ใส่กันกันนะ
ขุดตัวนี่
เฮ้ย
เนี่ยขุดตัวนี่
อืมขุด
เราเราระวังดีๆนะทางนั้น
เอาเลย
ขุดลัดเลยขุดลัดเลย
มันจอกมันเนี่ย
โอ้ระวังระวังเลย
มันจอกมันอีกที
มันจะออกพี่แล้วพ่อมันแป๋วอยู่พี่นี่
นี่นี่นี่เห็นหางกูเนี่ยเอาขุดไป
ฮะ
เอาเนี่ยไม่สั่นเดี๋ยว
บอกอย่ามันออกแป๋วขุดลัดเลย
อ่า
คนคนเรามันนี่
โอ้ ไอ้ตัวเสียบ
เห็นไหมครับพี่น้องครับ
จับเอาหางเลย
คุณพ่อป่ามาคำได้ยินฮะ
ดินแกนแกน ดินแกนแกน
บอกพี่น้องเขามาขุดน้ำสัตตัว
ลุกเข้าไปเลยนี่นี่
มาเด้อพี่น้องเด้อชวนชวนนะครับเด้อมาขุดดิน ทางนี่ใส่กันแน่นี่
ครับครับครับ
หาหนูนี่
แต่ว่าขุดและป้านเพิ่นนำเด้อ
ปั่นไว้ครับปั่นไว้อยู่
เดี๋ยว
เนี่ยได้กับพวกเขาเลยไหม มันมีลีอยู่นี่ละ
อยู่อยู่ในอันโซนนี่นี่แม่นพ่อ
แม่น
ตัวนี้ว่าไกลหรอก
สิออกว่าแป๋วนี่ครับพี่น้องครับวันนี้ขุดลัดเอาเลยครับ
โอ้เนี่ยจับที่หางเราเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยหลุดมืออีกแล้ว
เนี่ย
นั่น
โอ้ย
เนี่ยเนี่ย
โอ
อื้ม
ระวัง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 
เอาพัน พันหาเอา
อืม
ปัจจุบันกันนะ
เอา มามาสิคุณไหนมา
เปียงนี่เลย
เอาเอาพันปั๊มพุดคล่องกว่า
เอา อันนี้กันนะ
คุณคือเยี่ยมคุณจีเนี่ยมันก็บดได้แล้วนี่แม่
คนพ่อจอกจอก
อืม
น้ำยาบ่ถึงน้ำยามือนี่พันพันซักเฮา
มันบ่ได้เอามาแม่น้ำแม่
เฮ้ย
บ่ได้เอามาน้ำดีบ่นี่
แง่สมพ่อบ่บ่ได้เออสมพ่อบ่บ่ถึงแฮง
โอ้ขาน้ำยา ขาน้ำยา
ไปวัดเด้อ
บ่ถึงน้ำยาน้ำยาบ่ถึงมื้อนี้
ตาไปวัดเด้อ
บอกมาเสียบุญน้ำกู ออกจากบาทนึงอ่ะ
เดี๋ยวครับการหาอยู่หากินครับผมครับมื้อนี้ เที่ยงบ่ายแล้วไม่ได้กินข้าวอยู่ว่าท่านมันไปก็ได้เมื่อยแล้วครับพานก็ได้
ไงทั้งหนูทั้งคน
<laughs>
เมียเดี๋ยวมันเสียงสดมาปานนั้น แต่ว่าเห็นหูจักว่าอยู่แท้ๆนี่ยังนำหาไปเห็นอยู่
เออขนาดไม่ได้ยินเสียงแล้วครับผม
เห็นสองเดียวแล้ว
อืมก็ได้แต้มเดียวครับ แสดงว่ามันต้องอยู่คู่ว่าผัวเมียบ่ผ่านสัก
อยู่คู่แท้
เนาะ
มันบ่อยู่ที่คันอยู่เที่ยคือว่าได้สามตัวละแต่ว่าเห็นแล้วตัวนึงอยู่นี่เนี่ย
ว่าแบบใดอีกว่ามาถ่ายเนาะอยู่คู่แทนบ่ อยู่แบบใดแล้วครับแต่ว่าที่นี่ได้มาตัวนึงแล้วครับผม
ตัวนึงแล้วนี่ละตัวที่สอง
ครับ
ได้ตัวที่สองคือว่าได้คู่นึงละ
ได้คู่นึงแต่ว่าจะได้อีกสามตัวดิ
เชี่ย
ได้อีกสี่ตัวดิ
สี่คู่ดิสองคู่
นั่นนี่ลงเดียนอีกที่วัน
หลายขนาดเลยครับผ่านหาเขา
ลงเดียนอีกที่วันเดียว ถ้าได้หาตัวดิ
ได้หาตัว เชี่ยดำ
คิกดับ
โอ้
ขาวล้วนดำปี
เออล่ะมันมีหลายสูตรหลายอื่นหลายแนว เอาเอาไม่พ่อมันไปไหนผมทายอยู่บ่เดี๋ยวนี้คือ มันมุนเลยได้ขนาดเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
แล้วสามมัน หนูเด้อ
อืม รับโลดว่าแต่มันได้
รับหมดละ
กูตัดเปียวมันดิ
อืมมันอยู่ตรง
อืม มันหลายหูมาธรรมดานะพันซักนะ
ซับซ้อนซับซ้อน มันมันเสียงสนได้กับ
ซับซ้อน
ได้ตลอดเวลาได้หนูนี่
เป็นผงเป็นไงครับพี่น้องครับ
คนเทียมมัน
เอาไหนไปไหนนี่พ่อ เยี่ยมเบิดหลาย
อัดหูกันเนอะอัดหูกัน
เบิดหลายชุดเลยเด้นี่อุ้ยแต่หูหนูครับก้นอยู่นี่
เนี่ย
ตรงนี้พี่เลือกแล้ว
เนี่ยเนี่ยมันห้องอยู่เนี่ย
เอาเอาเอาเร็วเร็ว
ไปไปไปทางเพีย
บัดแล้วพ่อรัดแล้วรัดแล้วมันออกรถออกพี่ออกเลย
คนนี้มันนาสูนาสู
ไปแล้วเอาใส่เอาเอาแม่ ใส่ละแม่เอาเลย เอาแม่จับเลยจับหางจับหาง
โอ้โห
โอ้บินควันครับพี่น้องบินควันแล้วบินควันแล้ว
เอาหูมันแล้วเขาหูเขาหูเตะ
หมดแล้วเลยเขาโอ้ พอดีครับพอดีแต้มสองครับมื่อนี้หูนี่แต้มสองแล้ว
แต้มสองแล้วครับ
เออมีอีกไหมเต้
ใ
ส่เลยใส่เลย
หนูขั้วหนูขั้วหนู
เอาทำผีบ่พ่อรัดบ้างลูก สอดเอาผีบ่
บ่บ่สอดมัน
ห้อยไปเลยไปไปหูเปียวหูไป สองแต้มแล้วครับมื่อนี้สองแต้มแล้ว
หลายใช่ไหม
หนูขั้ว
เอาบุกยาก
แง่หมด เอาเอาแม่เอาแม่เอาแม่สกัดหามสกัดหามกัดหามเอาเอาแล้วมาเนี่ยเอาเอาเร็ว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 ฟาดหาฟาดหาเอาก้นขีตะโลกันเอาเลยมาจับเลยแม่จับมาจับเอากัดหามกัดหามโอ้ โอ้ยแม่เกือบกัดหามมาเลยนะ
โอ้
เกือบการทำ โอ้ของแท้ครับโอ้แม่มันเลยนี่
ครับผมหนูทนไงผม
โอ้
แม่นหมด
มันบ่ทนแล้วสามตัวแล้ว
แม่มัน
แม่แม่ครับ
แม่มันใส่เบิ่งล่ะ
ผม ว่ามันหนูทนว่าแม่น ครับผม
แสดงว่ามันได้สามแต้มแล้วครับผมมื้อนี้
โอ้นี่
เนี่ย ยังอีกอยู่ติพ่อ
เอา
ใส่ถุงแล้วลูก โอ้นี่ครับมาแล้วครับมื้อนี้ครับผม
บ่ออกได้แต่ก้นหน่อยอีกนี่
เอาแล้ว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 ได้อ้อมแล้วแล้วครับบถือพุทธโตแล้วครับมื้อนี้
ขั้นแท้มันมุนมันแห้งแล้วนี่น้ำจะว่าจะหู้เลย
โอ้กด
เงี้ยพยาบาลมานี่
กินน้ำเย็นน่ะ เนี่ย
โอ้ตัวนายครับผม
จะได้ไปกินน้ำเย็นบ้านผมกันไหม
ตั้งแต่
โอ้ดิเฮ้ยเฮ้ย
นี่ใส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 ่
มีแล้ว
ใส่ครับใส่ใส่ใส่
ลูกปอม
ผู้ลูกผมมา
ลูกปอมไม่อีกไม่อีก เฮ้ยเลยตัวนึงมัน
มันหลายเปียวดิบ่ดิมันเขามานี่นี่
อ๋อ
เขามาซื้อนี่มั้งน่ะ โอ้ เงินแต่น้อย ว่ามันกันนะ
เอ็มแต่เมื่อแต่กันนะครับผมแต่ว่าก็บ่คาดหรอกครับเพราะว่ามื้อนี้ได้มาสามแต้มแล้วครับผมไม่ได้ตัวไงครับพี่น้องครับ
มันไม่หนู เนี่ยไปได้กระสูคือเขา
โอ้ยเนี่ยครับคุณพ่อถามว่าพระถามว่าเมื่อไปเลยกระสูครับผมมาแต่มีหนู โอ้
นี่อยู่ซื้อนี่อีกนี่
แม่งบัดนี้
โอ้มันหนูขั้วไงตัวนี้
โอ้นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นตาดังเห็นตาสั้นดัง
เอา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 
โอ้ยเอาไปเอามือจกเลยครับ
โอ้กัดเสียมกัดเสียม
เงี้ยบัดนี้
จกเลย
โอ้ไปเลย เอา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 หู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยล่ะ
เลิกแล้ว
เสียเลยบัด มันเรียนหันนั่นสิ
เฮ้ย
ปลามันคือของแท้
บ่แม่นของแท้สิเนาะบาดนี้
ปาด
มันลูกของหุ่นพุ่นอ่ะ
เงี้ย
นี่ออกปัน
บีปาดเรียนหันเนี่ยเอาพันถาจับชั่วกันเลย
บีออกปัญหาเขาบัดนี้
ท่านครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่พี่ นี่เหยียบแล้ว
เขาบอกแล้ว
เดี๋ยวแล้ว
ฮะ
จับมือ
โอ้หาเขาก็บ่ปัน
ของแท้ครับพี่น้องครับโอ้ หนูพุกไงครับหนูพุกไงหนูพุกไง แต่ว่าลูกมันนี่ หนูพุกหนูพุกหนูพุกพ่อ
ของหุ่นอยู่นำกันวะ
อืม
โอ้ย
ผมก็ได้ถุงอ่ะตัก
พันทักพันทักเอาถุงใส่ครับ
เร็วขนาดนั้นวะหนูตัวนี้ไหม
โอ้ยตัวเสียบ
นี่นะครับผมครับมื้อนี้ที่ได้มาสี่แต้มครับผมครับ
มึงคือหาวเถอะบ้านเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งกันเทียนมีอีกตัว
ระวังระวัง
ต้นนี่สุดด้วยนี่
ยศมึงจะไอ้
ของแท้ครับพี่น้องครับของแท้ครับผม
ปาด
นี่นะครับการหาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮาครับผมครับกลับมา
ไปแต่พุทธพุทธนี่ไหม
มากับพ่อได้อยู่ได้กินครับผมครับนี่แหละครับคือยังอัน พันอัน บอกมันมาแล้วครับคำอู้หูเฮ็ดหูหากับพ่อได้อยู่ได้กินครับผมครับ น้ำอีสานบ้านเฮาก็ได้ โอ้ขนาดมันก็หมูพุ่นครับ
ไว้ ผมแม่นหน่อยหัว
เมื่อยเลยบ่คุณพ่อทา
ถือก็ว่าคุ้มครับ
โอ้ยคุ้มมันมามื้อนี่เมื่อยก็สร้างมัน
เมียก็สร้างมัน
โอ้ยนี่แหละครับผมการหาอยู่หากินกับมาที่ครับคุณ ไอพี่น้องครับผมครับ ไปได้พ่อ
หมดแล้วมั้งนี่
ฮะ
นี่ตัว
หมดแล้ววะ
สุดไป
ต้นนี้สุดอยู่
ไปไม่เรื่อยๆดิ
สี่ตัวถือว่าถือว่าได้คมแล้ว คมแล้วเนี่ยไว้เนี่ย
ยังไง
หนูวัว
บางหันเลย บางไว้แม่นอยู่หูอีกตัวนึงไหมนี่แม่
แต่ว่าเรียกว่ากันมือเด้อ
ห่วยรอแต่การพานก็ได้เนาะก็ตกใจอยู่เรื่อยเลย
ไม่ไม่ไม่มุมกัน
มันเร็วเห็นแวบๆอยู่แม่
แม่นบ่
มันหลายเปียวพี่ครับพี่
อื
พี่พี่พี่ทางนี้เปียวหนึ่งทางนี้เปียวหนึ่งอันนี้ก็แม่นอีกอันนั้นก็แม่นอีกทางคนก็แม่นอีกครับผม
สี่ห้า
หลายหูครับผม มา
ความ
อืม
สุดแล้ววะ
เนี่ยบ่เขาดิ
แง่แง่แง่สุดเลยที่พ่อ
อืม
สุด
อ่าสุดแล้วก็สิเบิดทันตัว
เบิดเบิด
โอ้
โอ้เตือนนี่ไงมันเรียนออกปวดรถ
อืม โอ้เปียวหลายครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับมื้อนี้ นี่ครับผมครับได้มาหาหนังครับผมมื้อนี้หาแต้มครับผมครับก็ถือว่า ก็สิไปอ้อมไปอย่างตัวเนาะคุณพ่อเนาะมื้อนี้มื้อนี้เฮา
ครับ
นี่แหละครับการหาอยู่หากินแบบคนอีสานบ้านเฮากับพ่อได้อยู่ได้กินไปครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไปแค่นี้ก่อนบ่คือจังได
เอาซ้ำนี่แหละครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานเฮาเอาไว้ทำนี้ก่อนนะครับเนาะ ครับผมครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับ